สวัสดีค่ะ ร้าน Make Shop ค่ะรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวรีโมท Keyless Start ค่ะ ติดตั้งกับตัวรถ Honda Civic FD นะคะ จะเสร็จเรียบร้อยค่ะจะเป็นหน้าตาของตัวรีโมทนะคะ จะเป็นตัวรีโมทตรงรุ่นค่ะ มีตัวรีโมทให้ถึง สอง ตัวเลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานค่ะจะเป็นระบบ Keyless นะคะล็อกล็อกอัตโนมัติค่ะที่ถือรีโมทชุดนี้นะคะ เดินเข้าใกล้ตัวรถค่ะจะทำการ คลายล็อกอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะเปิดประตูดูนะคะ อ่าคลายล็อกแล้วค่ะ อัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องถือตัวรีโมทอ่านำมากดล็อกคลายล็อกเลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราถือรีโมทเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ จะทำการล็อกอัตโนมัติเลยค่ะ สังเกตจากตัวไฟกระพริบหน้ารถนะคะทำการกระพริบค่ะทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะอัตโนมัติเลย ค่ะมาดูการใช้งานของตัวปุ่ม Start กันนะคะ ติดตั้งทับรูกุญแจเดิมค่ะ เดิมมาตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวรูกุญแจเสียบ Start ค่ะ อัปเกรดใหม่เป็นปุ่มกด Start นะคะ ใช้งานค่ะกดหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟ เอ ซี ซี นะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟ on ตัวแอร์วิทยุจะทำงานนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะเหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ จากตัวปุ่ม Engine Start ค่ะ เครื่องยนต์ก็ง่ายๆเลยนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มหนึ่งครั้งค่ะทำการดับสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเมเดช็อปทั้งสองสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ